ไม่มีอะไรต้องเป็นข้อกังขาอีกต่อไปแล้วครับโอ้โหล่าสุดฮาเวียร์ มาสเคราโน่ครับยกย่องลีโอเนลเมสซี่ว่าเป็นแข้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาเคยเจอมาเลยนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อย ล่าสุดฮาเวียร์ มาสเคราโน่ครับอดีตกองกลางของทีมชาติอาร์เจนตินาครับยกย่องลีโอเนลเมสซี่สตาร์เพื่อนร่วมชาติคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ตัวเองเคยเจอมาเลยทั้งสองคนเนี่ยครับเป็นส่วนสำคัญในทีมบาร์เซโลนาในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง นะครับโดยมาสเคราโน่แล้วก็เมสซี่ช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ยเป็นขุมกำลังที่ไร้เทียมทานด้วยการคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนสี่สมัยและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกสองสมัยร่วมกันนะครับรวมถึงยังติดทีมชาติฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับร่วมกันมากกว่าหนึ่งร้อยเกมแล้วทางเมสซี่เนี่ยยิ่งได้รับการเชิดชูมากกว่าเดิมครับหลังจากที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาซึ่งทางมาสเคราโน่ครับไม่พลาดที่จะยกย่องว่านี่คือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ตัวเองเคยเจอมามาฟังสิ่งที่มาสเคราโน่ได้พูดผ่านมาก้าหน่อยเขาบอกว่า หลังจากฟุตบอลโลกเมสซี่ได้ยุติข้อโต้เถียงทั้งหลายเรื่องที่ว่าใครคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมสซี่คือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเจอมาเขาดูมีความสุขมากๆในไมอามี่ไม่เพียงแค่สนุกกับฟุตบอลเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชีวิตและครอบครัวด้วยซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากกับที่อื่นอันนี้คือสิ่งที่มาสเคราโน่ได้ยกย่องลีโอเนลเมสซี่นะครับว่าเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาเคยเจอมาเลยตั้งแต่เล่นฟุตบอลมานี่เมสซี่คือทุกอย่างคือที่สุดแล้วนะครับที่สุดสุดจัดประหลัดบอกไปเลยนะครับแล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นเหมือนฮาเวียร์ มาสเคราโน่หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม